ตักลงทีเดียว
ปาดปัด บอกว่ายังซั่น จะปาดซั่น เออ พาก็ได้ มาแล้ว เอาให้ได้สี่เพียง ได้สี่เพียงลูก
สี่เพียง
ได้สี่ เอาใส่อันละอัน เอาใส่อันละอันนี่ นี่
ตัด ใส่นี่ ออกเลยเนาะ
บ่ตัดนี่ก็ได้ เอาใส่ลวดอันละอัน สี่อัน ใส่นี่ ใส่ละอัน
มันได้พาแล้วนี่
พาเลยนั่นแหละ เอาลงมาไปยัง คือเดี๋ยวสี่อันนั่นแหละ จะไปให้ เออ ข้างใหม่
อันนี้เป็นวิธีการโยนไข่ก่อนที่เฮาสิเผาศพแม่นบ่
โอ้ โยนไข่เสี่ยงหม่องไว้ แต่เอากระดูกมันไว้พุ้นแหล้ว กระดูกซุมมันเขาเก็บเมียไว้แต่ใส่ธาตุ เออ ส่วนหนึ่งเขาก็ใส่หม้อหนึ่งมาฝังไว้นี้
อ๋อ
โอ้ มันบอกผมไปซื้อนั่นบ่
เออ ซื้อมา
ใส่หม้อหนึ่งเอามาฝังไว้นำหมู่นี่
ฮะ เอา ยา เอาใส่เนี่ยแล้วก็
ครับ
จัดสี่มุมนี่คือหยังพ่อ
เออ ย้ายพระหวาน ย้ายธรณีไปลูก
โอ้ ย้ายธรณี
เออ ย้ายธรณี อันนี้ย้ายธรณี หม่องเฮาสิขอที่อยู่เพิ่น ขอที่อยู่ให้น้องนุ่ง ให้ลูกให้หลาน เออ ขอที่อยู่ ที่ขอ ให้เพิ่นย้ายธรณีนี่ ซื้อที่
เลือกเอาไว้บ่
เออ เอาไว้ในกระต่ายล่ะ เอาเงิน 4 บาทมาใส่ ใส่อันนั้น
นี่บ่
นี่ อยู่ในนี่ อยู่ในนี่ เพิ่นแจ้งไว้แล้ว ลูก เงิน 4 บาท
โอ้ ใส่ละบาทละบาท
เพิ่นแจ้งไว้แล้ว อันละบาท เอาขวดเหล้ามา
ขวดเหล้าตั้งตรงกลาง
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ สาธุ เอ้ย บาดนี้ โอ้ย บักหลาสิมักสิชอบวางใดเด้อลูกเด้อ ให้เอา ให้ไปไข่ไปแตกวางหั่น บาดนี้คือมาซื้อที่มาย้ายธรณี ให้บักหลาอยู่ มาขอที่อยู่ ให้ลูก ในหยังชื่อว่าเด็กอาทร
อาทร สิงห์สาธร
อาทร สิงห์สาธรเด้อ ปู่อยู่นี่แหละ เจ้าแม่ธรณี ให้ย้ำย้ายไข่เลยออก ขอที่อยู่ให้ลูกให้หลาน ให้ลูกหลานมาอยู่นำ บาดนี้ลูกหลานสิมาอยู่พี้แล้ว บาดนี้คันลูกหลานบ่มักหม่องใด ไข่อย่าแตก คันมักหม่องนี้เด้อ โยนบาดเดียวให้แตกเปาะโลด เด้อ ตะกี้เขาเจ้าอั่น จับไว้ ให้เจ้าอัน เชิญเทวดา เขาบอกว่าคือบ่เป่าสังเคเป่าสังเคเชิญเทวดาลงเบิ่งผู้เป่าสังเคเชิญบ่ขึ้นจักเที่ยเดี๋ยวนี้เทวดาเต็มหมดอยู่นี่เชิญลงมาแล้วบ่รับเชิญบ่ขึ้นจักเที่ย เทวดาเอ้ยนี่ เลยบ่เป่าสังเคบ่เชิญเทวดามีแต่ ขอที่อยู่ขอใหญ่เท่านี้ออก อ่ะลุกขึ้น ไผสิเป็นผู้โยนก่อน โยนงาสิโยนให้
น็อตโยนให้ก็ได้
โยนให้หน้า
น็อตโยนเลย
มาเอาพี่
บ่ต้องถอดรองเท้าเนาะ
มือมานำ บ่ถอดบ่ถอด เอาโยนไปเลยตัวโยนไปใช้ก็โยนไปเลยเอา ยกมือใส่หัวอธิษฐาน
คันนามัก
เอออย่ามักอยู่
คันมักอยู่หม่องใดกันให้แตกหม่องนั้นเด้อ
เออโยนไป
ท่านี้เนาะ
เออโยนไปเลยใจเย็นๆเขาป้า มาแตกมาโค้งมา บ่แตก โอ้มาโยนให้น้องชาย โยนไปตาว่าโยนไปหม่องบ่มีหยังคน โยนไปโยนไป
เอามันแตกกันดิเนี่ย
แตกไปบ่ท่านกันนะ
เนี่ย
แตกเลยบ่ได้แตกคักจน แตกน้อยๆเออเอาได้แล้วซ้ำนี่ได้แล้วเอาตรงนี้แล้วบ่ดีบ่ยังผู้ใด
แตกน้อยๆบ่
นี่ยังมาวางนี่
เออยับมาวางนี่
เอาเสียมมาเอาเสียมมาก็มีดมา เอาอันไปเอาลาไปเอาอันนั้นมา
เอาละครับ
เอาอันสี่อันมาผ้าสี่อันมา
เอา อันน็อตเอามีดกับอันนี้มาให้น่ะน็อตอันหยิบผ้าสีผ้านี่ไปให้มัน เอาผ้านี่ผ้าสีผ้า
ไปเสือสองผ้า
อันถือไปเทื่อละสองเลยบ่พ่อ
เออมาได้ลูกมา มากันสองคน ถือมาเอามาเทื่อละสองเทื่อละสองมาไว้ข้างไว้ เอาเสียมมาเสียมมาก่อน มีดจะเผาไว้มีดเอาไปตัดเอาไม้กัน
ไปเลยว่ะ
นี่ละ ว่างนี่
วางสี่ทิศคือเก่า
ว่างสี่ทิศที่เก่าหั่นละ
เนาะ
ฟังใครซะนี่
เอาขึ้นมากันมาขึ้นมาไปไหนดิหมามาขวดดิ ใช้ถุงเขาหนึ่งหันออกมาเนี่ยถุงเปล่า
ถุงเปล่าน็อตเอาถุงเปล่ามานำ
ถุงเปล่าอยู่หันถุงเปล่าอยู่กับตาเอากับตาเขามานำ มาได้บาทนี่ไปสิซื้อที่ให้น้องให้นุ่งคนละ10 บาท20 บาท โอ้ คือตัวเล็กก็สร้างใส่นี่ถุงยางฝังไว้นี่นี่
โอ้
ซื้อที่ให้น้อง
ใบเศร้าคือยัง
ใบหยังก็ได้ว่าลวดมีใบซ่าก็มีใบลอยก็ใส่ลวดซื้อ
น็อตมีแบ่งย่อยวะเอาไหมฮะ
มามีแบ่งหยังก็มาลวด
พ่อแม่ให้ผม100ก่อนเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ฮอตหนึ่ง ยืมได้บ่ล่ะ
ไม่เศร้าเลย
ได้
เออพ่อเอาให้ผมร้อย
เออหนุ่มหมดมา พอก็มีร้อยหนึ่งพอดีเงินเรา
เอาครับเดี๋ยวฮอดนั้น
ครับ
เอานี่ซื้อที่ซื้อทางให้น้อง
ซื้อที่ซื้อทางให้น้อง
ครับซื้อที่ซื้อทางให้น้อง
น็อตมีว่าเงินเศร้าเอามาซื้อทางให้พ่อใหญ่
เดี๋ยวเอามาให้บาท
เห็นนะพ่อหน้าบ่มีติ
เดี๋ยว
ไอ้หมดมาหมดมาเอิ้นหมดมา เอิ้นหมดเข้ามา
เป็นพิธีกรรม
ที่กำมึงเฮา
เออ
เขาซื้อไว้นี่ฝังไว้นี่บาดมือเขาสิคนดูเขายังเอามาไปใส่ตู้ใส่หยังก็ได้
ครับ อืม
แต่ว่าโดยมากมันบ่ค่อยยังดอกเขามาขวดเอาก่อนหมด
ตัวนี้ ก็เป็นหยังก็แล้วแต่
<laughs> ก็สร้างเขา แล้วแต่เขา เขามาขวดเอาก่อนหมดแล้วแต่เขา ยุ่งหลายหลายนี่หำยำนี่
หลายอยู่ครับ
ยุ่งหลาย
อืมมีแต่ที่คนติหมู่หลายอยู่ดอก
โอ้ยหลาย นี่ก็หมวดแอดหมวดแอดอยู่นี่หมดละซุ่มเขาบอกนุมัตินุมัติเขาบอก อีหยังอยู่หั่นบ้านน้องแดงบ้านหยังบอกเอี่ยมเอิ้งอยู่นี่มีละ
อืม
ทำกันนี่ละเออแม่นหมดละพุ่น มาละมาใส่เลยใส่
เอาใส่
หมดเด้
เอิ้นลุงมดนะถามลุงมดเอาซื้อที่
เอิ้นหมดมา หมดหมด หมดมานี่หมด เอิ้น
ลุงมด
ไปถามเลา
เอิ้นมา เอิ้นมันมาเลย20 บาทก็ได้10 บาทก็ได้แล้วแต่ถ้าเฮา ซื้อให้น้องให้นุ่งนี่ลูกหลานนี่ มานี่ มันเฮ็ดบ่หำฮึมัน
บ่แม่นครับไอ้หอยครับ
โอ้ย
เอาเงินให้เลานำแหน่น็อต
มานี่ โยนแล้วไข่แตกแล้ว มึงสิซื้อที่ให้น้องจัก10 บาท20 บาทบ่นี่เอามาเงิน10 บาท20 บาทมาใส่
เอามาซื้อ
มาเท่าไรก็สร้างเอามา
อืม
มาซื้อที่ให้น้องชายหลามึงจัก10 บาท20 บาทนี่นี่มันตูซื้อแล้วนี่จะฝังไว้นี่ มือมาเอาดูมาถมจังเอาขึ้นตัว จังเอาไปใส่ตู้ใส่หยังก็ได้ตัว โอ้ยยุ่งมาหลายขัดกาเนี่ย
หลายคักอยู่
แม่นแล้วเนี่ยแตกเนี่ยเอามาใส่
วะ
ผู้ที่ใส่
เอา เอ้ยนี่ชื่อรถ
เอาวานผู้ใดเบิดติเดะ
นี่มาใส่นี่ผู้ใส่แล้วเนี่ยเอาใส่นี่
เบิดเบิด
เด้อบักลาเด้อบ้านพี่ชายเด้อไอ้มดนะไอ้
เอาน้ำจากลานนั่น
โก เออ
เออ
โกแล้วก็หลานชายนายน็อต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีก2 บาทเนี่ย
เอามาใส่บักลามาใส่
อ๋อ
บ่บาทเดียวบ่บาทเดียว
ซื้อที่ดินให้
บาทเดียวก็มาใส่
บาทเดียว
ซื้อดินที่ดินให้มัน
ซื้อดินเขาซื้อที่ซื้อดินให้มันละ
รวย ชาติหน้าเกิดมาเป็นคนรวย
ร่ำรวยเด้อบักลาเด้ อ
อยู่ข้างหูเด้อกันอีกเทิงไปจักหน่อย
ยุ่งติ
เออ
ว่าจะมันหลาย
ไปเฮาไปจับตัว
<laughs>
อยู่หลายอยู่นะ
เอานี่ไปกินเหล้าไปเขาบัดนี้
จะไป บ่ให้หันหลังมันบ่นี่
ฮะบ่ละหันหลังจะได้บ่ทันเมียนมือนั่น
บ่
มือเขาฝังดูมจ้อยจังหันหลัง
อันเสียมเอาไปนำบ่เอาไว้
บ่ละ
ไว้นี่
นี่เห็นบ่
เอาแต่มีดไปเดี๋ยวไปตัดไม้
นี่
ตัวนี้ก็ดีนะเกี่ยวกับกระต่ายที่ไว้
โอ้ตากเอาไว้นี่เลย
ไว้นี่แล้วเนาะเดี๋ยวไปจังไดไป
ครับ
เอาถ้าจานก็ปวดเราขึ้นไปด้วยกินได้
แล้ววัน
กระต่ายกินบ่ได้เขาเอาขึ้นไป
นี่ก็คือพิธีการซื้อที่ให้
เอาไปสาดไว้
สำหรับเอาไว้กระดูกนะครับของคนผู้ที่ตาย
ครับ จากเอามานำเลย
เป็นที่นี่เขาเป็นประเพณีเก่าแก่ โอ้ยยุง
โอ้ยยุ่งกับอะไรเนี่ยยุ่งไล่พูดอ่ะเต็มหมด